ข้างบน
และสำหรับในวันนี้นะครับขอขอบคุณนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตและภริยาเป็นอย่างสูงครับลำดับต่อไปครับขอเชิญทีมนะครับ Miss Grand Thailand และ Miss Grand International พร้อมกับคุณณวัฒน์นะครับและคุณเทเรซ่าด้านบนเวทีเพื่อให้เกียรติในการร่วมถ่ายภาพนะครับกับทีม Miss Grand ภูเก็ตครับ
ต่อแถวขึ้นบันไดอยู่ไรยัง ถ้าเราอยู่ไหนอะตะโกนได้ปะ
อย่าเลย
<laughs> อุ้ยไปจับคุณพ่อด้วยอ่ะน่ารัก
สวัสดีค่ะ ไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อยเลยพี่ไม้จะหลับมากกว่า
ปวดหลังค่ะตอนเนี้ย
เอาละครับและนี่นะครับถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งภาพความประทับใจนะครับกับครอบครัว Miss Grand ของเรานะครับที่มีทั้งรุ่นพี่ Miss Grand Thailand 2023 นะครับรวมถึง 2022 ด้วยนะครับน้องชาลอตอยู่ไหนครับ กำลังขึ้นมาและนอกเหนือจากนี้นะครับยังมี Miss Grand International 2023 ด้วยนะครับ รวมถึงมีน้องจิมมี่ด้วย Grand Voice Award ของเรานะครับก็มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะครับ
น้องชาลอตอยู่ไหนอะอ๋อเห็นละ
ไกลมาก
พี่นุ้ย
เปลี่ยนจากขนมเป็นข้าวได้ไหมคะ
ครับผมขอบพระคุณมากๆครับ
เป็นเงิน
น้องๆนางงามที่ไม่ใช่ top 5น้องๆนางงามที่ไม่ใช่
เออเปลี่ยนจากขนมเป็นเงินสดค่ะ
top 5พักผ่อนได้นะครับ
รับแต่เงินสดเท่านั้น
งานที่ภูเก็ตนะคะทุกคน
ยกเว้นว่า ฟังนะ
Final Miss Grand ภูเก็ต
น้องๆนางงามที่ไม่ใช่ top 5พักผ่อนได้
คนที่ได้มงคือ
ยกเว้น น้องๆทุกคนที่ได้รับรางวัลพิเศษ
หมายเลข 14 ใช่ปะ 14ป่ะพี่อัน
ฮะ
จะต้องอยู่รอถ่าย
14ใช่ไหมที่ได้มง
คืออะไร
รูปกับสปอนเซอร์ก่อนนะ
ใช่หลิน
หลิน
ลูก น้องๆทุกคนที่ได้รางวัลพิเศษ จะต้องอยู่รอถ่ายรูปกับสปอนเซอร์นะลูกนะ
ไปแล้วว่ะ
ครับผม ขอบพระคุณ
เฮ้ยเขาบอกว่าเลขมาเลขมาเดี๋ยวโอนคนละ5 ล้าน
ใคร
ขอบพระคุณทีม
พี่ไมค์
พร้อมเพย์
มิสแกรนด์ไทยแลนด์และมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลครับขอบพระคุณมากคร
ไม่ไหนวะไม่เหรอ
กลับคืนนี้เลยเปล่ากลับคืนนี้เลยค่ะ
ับ ขอบพระคุณมากครับ
ถ่ายรูปเดี๋ยวไปเดินมาถ่ายรูปได้เลย
น้องชาลอตอยู่ไหนอะ
นั่นไง จะไปเดินมาใหม่
ไหนพี่เอ็ดเล็งกล้องอะ เอาแล้ว
ขอบพระคุณมากครับเดี๋ยวขออนุญาต
น่ารักอ่ะ
พี่อุ้ม อ๋ออยู่กับพี่มีน
ใช่แล้วกอดคอเลย
สามคนน่ะดูดิ
เพื่อนรัก เอา
เอ้า เอ้า
เหมือน shipper เลย
ไม่ได้เป็นบ้าเดี๋ยวสิ
เอาโอ้
อุ๊ยเอ้า เอ้า
เออ ป้าเสียงหัวเราะกลางถึงนี่เลย
แกอย่าว่าลูกเรา
โอเคครับเดี๋ยว top 5อย่าเพิ่งไปไหนแล้วก็ที่สำคัญนะครับ
กันหมดเลย
ที่สำคัญนะครับ ที่สำคัญ คนที่ได้รางวัลพิเศษอย่าพึ่งนะครับ อย่าพึ่งนะคนที่ได้รางวัลพิเศษอย่าเพิ่งเปลี่ยนเสื้อผ้านะลูก อ๋อได้ครับเชิญครับ
ดูเจนนี่ดิ
ใครอ่ะ
แอนโกนาไง
อ๋อเจนนี่ผมยาว
เสียงผมยาวเสียงชาลอน
เอกลักษณ์อยู่คนเดียว
ได้ครับได้ครับได้ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ โอเคโอเค
ทุกคนไม่ใช่ว่ากล้องหนูไม่ชัดหรือว่ากล้องหนูไม่
ไกล
มันไกลค่ะทุกคนแล้วหนูซูม
แล้วมันส้มด้วยแสงอะ
เขานอนด้วยกันทั้ง3คนเลยไหมคะแอดใครบ้างคะหนูไม่ทราบค่ะ
ไม่ มีนเดฟนอนด้วยกัน
ปีหน้าไม่มีใครอยากได้หรอครับ
อุ้ยพี่อุ้มสวยอ่ะ
หืม
พี่อุ้มกับมีนาสวยอ่ะ สลับสลับสลับ
ครับโอเคเดี๋ยวปอนขออนุญาต เดี๋ยวปอนขออนุญาตพี่พีดีรอสักครู่นะครับเดี๋ยวปอนขออนุญาตเป็นผู้สนับสนุนการประกวด
ทุกคน <laughs> มองไม่เห็นล่ะ
ถ่ายกับผู้ชนะเลิศ ก่อนนะครับ
ทุกคนมองไม่เห็นจริงๆ
ภาพเดี่ยวได้หรือยังภาพเดี่ยวได้หรือยัง
ได้ไงเห็นอยู่
ยังนะ
นั่นอยู่ที่เดิมเลย
ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวขอภาพเดี่ยวก่อน นะครับอ่ะ top 5ลูก top 5ลูก
ใช่
top 5ลูก อย่าเพิ่งเทเพลงให้อย่าเพิ่งร้องไห้นะลูกเดี๋ยวต้องถ่ายรูปอีกหลายรูป top 5ยืนข้างให้พี่ก่อนแป๊บเดียวพี่ขอยืนข้าง
เดี๋ยวนะคะทุกคน กำลังออกไปจากฮอลล์
top 5 ยืนข้างแป๊บเดียวหมายถึงว่าไปข้างก่อน
ก็จะผ่านเขา
ไปข้างก่อน ไปข้างก่อน เดี๋ยว
พี่เอ โอ้ my god เอ โทษนะคะ ขอโทษนะคะ หนูไปอยู่ข้างหลัง ใครได้บ้าง โอ้ ออกไม่ได้
เขาจะออกมาหรือเปล่า
คนเยอะมากเลยอ่ะ แต่เขาจะเปลี่ยนชุด ขอโทษนะคะ
อ่ะได้ไหมได้ไหมช้าช้าช้าของเขา
ขอโทษนะคะ
โอเคครับอ่ะ top ห้าลูก top ห้าลูก top ห้า top ห้ามาเร็ว top ห้า top ห้า top ห้ามาเร็ว top ห้า top ห้าเร็ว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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลุกอย่าเพิ่งลุก top ห้าก่อน top ห้าก่อนไม่งั้นพี่เปลี่ยนทันนะพวกนั้นมันยืนรอเปลี่ยนอยู่นะ มันพร้อมเข้านะ โอเค
เยอะจัด
โอเคครับ
ตอนนี้พี่ชากำลังเข้าไปเปลี่ยนชุดค่ะ
เดี๋ยวใครก็ได้มาเก็บช่อดอกไม้ให้บอลหน่อย ห้าช่อเลย
มาแล้วอุ้ม มีนะคะ
ขอบคุณทุกคนนะครับที่มา ขอบคุณทุกคนนะครับมากเลย
ไม่ไหวแล้ว เขาไปเปลี่ยนชุดมามั้ง
ยืนงงในดง
เธออย่าใกล้พี่
เราใกล้ชิดกันเกินไป
ตรงนี้ไม่ใช่
สวยค่ะ
ครับเดี๋ยวพอห้าเสร็จแล้วเป็น บีทีภูเก็ตแล้วก็ไอเดียฮอสพิทอลก่อนนะครับ นะครับ
ไปยืนอะไรก่อนตอนนี้ก็จะตายอยู่แล้วไปยืนกูจะไม่สิ้นชีพเลยเหรอ
ขออนุญาตครับ เป็นบีทีภูเก็ตก่อนนะครับ
หนูใกล้ชิดเขาเกินไปค่ะเมื่อกี้ ค่อนข้างที่จะ หัวใจวาย
เดี๋ยวชาก็เดินมา
สาว กูจะแบนแล้วสาว สังเกตกูจะสั่ง
เธอ ที่อยู่เธออย่าไล่สปอนเซอร์ฉันตามเดี๋ยวสปอนเซอร์ฉัน สปอนเซอร์ฉันเสียใจ
ทุกคนกับหนูเช็ด
เธอห้ามพูดกับสปอนเซอร์ฉันแรงฉันเกรงใจเลย
กล้องก่อน
พอแล้วนะครับขอบูทีภูเก็ตนะครับเชิญบูทีภูเก็ตครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญบูทีภูเก็ตนะครับ ฝั่งละสองคนไหมฝั่งละสองคน ฝั่งละสองคนเนาะ ฝั่งละสองคน
เฮ้ยหนูไม่มีโทรศัพท์อ่ะ
ใครอ่ะไม่เป็นไร
หนูอยากได้โทรศัพท์อ่ะ
เอาไม่เอาไม่เอาเอาแบบนี้อ่ะได้อ่ะฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ใช้ขยับก็ได้ลูกอ่ะมาตรงกลางค่ะเชิญค่ะ
ถ่ายให้หนูสักคนนึงได้ไหม
เชิญค่ะ
ใช่ ไม่ใช่หมายถึงว่าถ่ายคลิปเขาเฉย
ขอบพระคุณครับขอเรียนเชิญไอเดียฮอสพิทอลครับ ขอเชิญไอเดียฮอสพิทอลครับ เดี๋ยวขอเชิญไอเดียฮอสพิทอลครับ น้องหมอยังอยู่ ใจเย็นสักครู่นะครับ สักครู่นะครับคุณพี่พี่สื่อรอสักครู่นะครับ ขอเชิญ title sponsor ก่อนนะครับเดี๋ยวขออย่างนี้นะครับเชิญ title sponsor นะครับแล้วก็เป็น พี่ยุ้ย ยาว ขาวขอโทษฟังต่อฟังไม่รู้
ๆสวัสดีค่ะ
ไม่มีสักคน
พี่งามสหรัฐอเมริกาไปยังอ่ะ USA อ่ะ
ต่อ สักครู่ครับจำได้ ครับไม่มี ใจเย็นๆนะ อย่าเพิ่งมาขอปอนกันเยอะนะมันไม่งั้นของทุกคนปอนตายกันหมดเลยนะครับ ขอเรียนเชิญพี่ยุ้ยพี่ทันพี่อนัทนะครับขอเชิญพี่ยุ้ยพี่ทันพี่อนัทก่อนเลย เพื่อว่า ขอเชิญพี่ยุ้ยพี่ทันพี่อนัทครับ อ๋อ ขึ้นทางนู้น
ไม่ค่ะ
ครับผมแล้วเดี๋ยวเป็น PD P2S นะครับ สักครู่นะครับมันต้องจับข้างล่าง จับไม่ถูกก็ไม่ต้องเอา มันต้องจับข้างล่างค่ะ มันต้องจับข้างล่างค่ะ จับข้างล่างค่ะ
ฝั่งนี้ถามแล้ว
ถูกต้องค่ะ
ไม่รู้แต่ว่าไผ่บอกว่าไผ่ตอบ
ใช่ค่ะทุกคนหนูเอง
โอเคขอบพระคุณครับขอเชิญ PD P2S เลยครับขออนุญาตนะครับพอดี PD P2S จะต้องรีบเดินทางขอโทษจริงๆครับ
ชลบุรีมีหน่วยไปค่ะหนูไม่ได้ไปค่ะ
โอเคครับขอบพระคุณครับ ครับทีเดียวน่าจะเลยนะครับ ครับผมหลังจากนี้เป็นแกรนด์สปอนเซอร์ก่อนนะครับ
น่าอยู่ข้างหน้าค่ะ
บอลขอไล่สปอนเซอร์ก่อนไม่ใช่สิบอลขอไล่ตามคิวสปอนเซอร์ก่อนนะครับ พูดไม่ครบเดี๋ยวโดนด่า
งานชลบุรีเริ่มกี่โมง
นะครับเดี๋ยวบอลขอไล่ตามคิวสปอนเซอร์ก่อนนะครับอย่าใครอย่าเพิ่งขอเพิ่มนะบอลหนักใจ
ทุ่มหนึ่งค่ะทุกคน
นะครับ เดี๋ยวหมดจากนี้ขอเรียนเชิญเป็นโรงแรมรามาด้าพลาซ่านะครับขอเรียนเชิญโรงแรมรามาด้าพลาซ่านะครับ โรงแรมรามาด้าพลาซ่านะครับ อยู่ไหมเอ่ยพี่เอ๋ยอยู่ไหนแล้วอ่ะ
inter fan ออกประตูนู้น
โอเควันนี้เป็นได้สีเขียวสวัสดีค่ะ
ออกประตู backdrop เขาบอกอ่ะเมื่อกี้ ใช่อินเตอร์
ไม่ใช่มาด้า
สวัสดีค่ะ
ได้ ไม่ได้ดีกว่า มิสแกรน มิสแกรนได้ใช่ไหม
ไปฝั่ง
โอ้ยเอา ครับผมขอเรียนเชิญฉัตรคอสเมติกลามาด้าครับลามาด้าเชิญเลยครับลามาด้าเสร็จแล้วคือฉัตรคอสเมติกนะครับ
ใช่ใช่ใช่ เหนื่อยไหมครับไปกลับไม่เหนื่อยค่ะเพราะว่าหนูหลับตลอดทาง
บอสถ่ายที่เลยใช่ไหม ได้เลยได้เลย อ่ะ
อ๋อถึงแล้ว
ชลบุรีจัดที่ชลบุรีค่ะทุกคน เมื่อกี้บุญวาสนานัดสุดๆอะ
ทำไมอ่ะ
MGI MGT ยืนเถียงกันตรงนี้ยืนข้างๆนะ
อ่ะขอเชิญฉัตรคอสเมติก
เล่นกันเหรอ
ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนไง
ครับ ฉัตรคอสเมติก
บุญวาสนาฉัน
คุณบังไฟบังหกอันนั้น
ไม่เห็นค่ะหนูไงไป เห็นมันเห็นแต่ว่าอาจจะเห็นแต่ว่าคอมเมนต์บัง
มืดอ่ะช่างมัน สงสาร เขาทำงานคนเดียวเนาะ
ครับขอเชิญฉัตรคอสเมติกครับเดี๋ยวยังไงเชิญน้องซูยอนนะลูก ซูยอนได้ฉัตรอินฟลูเอนเซอร์นะลูกเดี๋ยวซูยอนมาถ่ายกับทางฉัตรคอสเมติกนะลูก
พรุ่งนี้ชามีงานค่ะมีไลฟ์ Shopee ค่ะทุกคน แล้วก็ไลฟ์ Shopee เสร็จแล้วจบแล้วก็เดี๋ยวจะ ไปชลบุรี
ไปเลยเกตมาแล้วเนี่ย เกต
เอา ไหนเกด
ข้างหน้านี่ไงอ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่
ขอโทษขอโทษ เกตอะไรมันเกต
คนนี้ชื่อก็คือ คนนี้ชื่อเจสซี่ที่ร้องของเฟเตอร์อะ
ครับเดี๋ยวหลังจากพักก็ที่
เอเฟกเตอร์
ใช่
ขอเชิญวรยาวิลล่านะครับวรยาวิลล่าครับ เดี๋ยวเชิญวรยาวิลล่าครับ
อ๋อทำไมไหล ไหน
ครับผม หลังจากวรยาวิลล่าเป็นว้าวดีดีมุสนะครับ
เล็กไป
เหมือนตัวกำกับเหรอ
หลังจากวรยาวิลล่าเป็นว้าวดีดีมุสนะครับ
ยังไม่กลับค่ะเขากำลังไปเปลี่ยนชุดค่ะทุกคน
ยังไงล่ะเริ่ม4 ทุ่ม
กี่โมงอ่ะ
เที่ยงคืนแล้ว หิวข้าวมากเลยตอนนี้
วรยาวิลล่าหรือเปล่าครับ
กินหนูไหมค่อนข้างที่จะแซ่บ
ลงไลน์นี่เราเอามาต่อยกันดีกว่า
วรยาวิลล่าใช่ไหมอ๋อโอเคโอเค
Shopee กี่โมงคะ
อ่ะวรยาวิลล่าใช่ไหมครับเชิญ
ค่ะ
6 โมง
เลย
ทุ่มค่ะ
ถึง1 ทุ่มค่ะ
เชิญเลยครับ
ใครออกทางนู้น
เขาออกไปแล้วหรือเปล่าวะ
เราอยู่นี่ MGI ปะ
MTI ดูอีกที ชาลอตลง story อยู่บนรถ
เดี๋ยวเหมือนสนามบินอ่ะเดี๋ยวเหมือนสนามบิน
แล้วทำไมไปรอประตู3อ่ะ
ก็เขาบอก
เอาเหรอ
ว้าวดีดีมูสนะครับ ว้าวดีดีมูสครับ
คือเขาไม่ได้หมายถึงเขานะหมายถึงทีมงานเขาบอกว่าประตู1ประตู2ออกไม่ได้เพราะว่า
ไม่รู้ด้วยมั้ง มีคนเขาบอก
สู้ๆลูกสู้
คนเยอะเขาเลยจะออกประตู3ก็เลยไปนั่งรอชิวๆไขห้าง
ว้าวดีดีมูสนะครับ หลังจากว้าวดีดีมูสเป็นยูโทเปียนะครับ
อุ้ยสวยอ่ะ
แล้วก็ต่อด้วยมิราเบลบาลาเบลนะครับ
เพราะว่าเฟิร์นสวยมาก อะไรพูดอ่ะ พูดไม่ได้ไง พี่ไม่ได้พูดนะ นี่แหละต้องไปเปิดแมป แต่วันนี้มีเวลาเยอะไง
อ๋อ ทุกคนแอคบ้านน่าจะเคยแอคบ้านในทวิตเตอร์จะน่าจะเคยไม่ใช่น่าจะเคยลงสถานที่จัดไปแล้วอะค่ะ
ขอบพระคุณครั บ เดี๋ยวเตรียมพี่
นี่น่ารักไหม
น่ารักกอดคอฉันเหมือน
เออ
เตรียม
เป็นเพื่อนกันเลย
ดูดิ
stage คนหนึ่งมารับดอกไม้
พี่ชายครับ
มารับดอกไม้จากน้องด้วยนะครับ
แต่ตอนเล่นกับพี่แชมป์น่ารักมากเลยอะ
ใช่ก็แบบพี่แชมป์ปัดมือพี่แชมป์
จีบจีบกระโปรงจีบกระโปรง
นี่ไงนี่ไงอย่ามายุ่งเนี่ย
ครับขอเชิญด้วยนะครับ
ก็เสียงหัวเราะดังมากเลยนะ
เอ้ยเสียงหัวเราะดังมากแต่อัดคลิปไม่ทัน
ขอบคุณครับเดี๋ยวยังไง พี่สตาฟสเปน
พี่ชาตอนนี้กำลังเปลี่ยนชุดอยู่ค่ะ
มาเอาดอกไม้หน่อยเร็วมาดอกไม้มาดอกไม้ค่ะ ครับผมยูโทเปียนะครับยูโทเปียยังอยู่ไหมครับ ยูโทเปียคอร์ปอเรชั่นครับ
เคยดูทีหยดปะ เย่ว่ะ น่ากลัว
ยูโทเปียคอร์ปอเรชั่นอยู่ไหน
เธอก็ควรจะมีตรงนี้ตั้งนานแล้วเนาะ
มิราเบล by ลาลาเบลครับ มิราเบล by ลาลาเบลยังอยู่ไหมครับ มิราเบล by ลาลาเบลยังอยู่ไหม อ่ะถ้าอย่างนั้นพี่ปู เชิญ หน่อย
พี่จะกลับกรุงเทพ
แล้วเดี๋ยวไปเอาป้ายทางเทเลสมาหน่อยลูก ไปเอาทางเทเลสมาหน่อยลูก
ทุกคนมุมมันจะน่ากลัวนะ <laughs> ค่อนข้างน่ากลัวนิดนึง
ก็พี่ถึงบอกให้มาดูทางตรงนี้ไงเมื่อกี้นะพี่ถึงให้เอา
เฮ้ยเหมือนจริงเลยอ่ะ
น่ากลัวมาก
พี่ถึงให้เอามาเมื่อกี้นี้ เมื่อกี้ไม่มีคนเดินไงแล้วก็
สักครู่เดี๋ยวเขาออกมา
เห็นไหมตอนนี้ไม่มีคนแล้ว
ทุกคนมันน่ากลัวมาก
ได้อ่ะสเปนไปเอาป้ายทางเทเลสมาให้พี่หน่อย ป้ายทางเทเลส เห็นไหมไม่มีใครได้ยินพี่เลยเหรอ เร็วๆแล้วสื่อเขารอสัมภาษณ์อยู่
กลายเป็นวัยรุ่นแก้วยายจีไปแล้วอ่ะ
เมาส์มอยนะไม่อนุญาตนะ บอกว่าเอาป้ายทางเทเลส ป้ายทางเทเลสสองป้าย ไม่ใช่ไม่
เคลียร์ปะ
ไม่มีใครฟัง
ดูเคลียร์ไปก่อนนะ
หนูใส่แว่นนะแต่หนูก็มองไม่ชัดหรอก
แม่สีน้ำตาลค่ะพี่สอง ใช่ค่ะ อาเชิญทางเทเลสครับ
ทางออก MGI คนเยอะมากๆใช่ค่ะ
เชิญทางเทเลสครั บ เอาแบบไม่มีป้ายก่อน ครับ เอาแบบไม่มีป้ายก่อนขอบคุณนะครับที่สื่อขอบคุณนะครับ
รอเลิก
ไม่ใช่พี่แก แก
รอพี่วินไปถึงพอดี
ทีนี้
เจ๊ถึงชลบุรีประมาณบ่ายสอง
หน้ามันจะไม่สวยยังไง
ต้องถึงกรุงเทพ
ถ้าผมยังนะครับ
กรุงเทพ เที่ยง
พี่วินไปถึงบ่ายสอง
ไม่ ไปชลบุรีเลยทางนี้ไปชลบุรีเลย
พี่วินไปถึงบ่ายสอง
รีบไปไหนไม่เที่ยงคืนเลยปีที่แล้วตี 3
ทางเท้านี่ยิงยาวค่ะ
มันไม่มีเที่ยวบิน
ไม่แต่บอกว่าแวะกลับบ้านก่อน แวะกลับบ้านไปอาบน้ำก่อนนะ
เหม็นนะเหม็น
ยังไม่อาบน้ำ
โอเคถือ ทำหนึ่งถือลูก เอาแล้วน้องสองคนมันไม่มีมันมือโล่งนะต้องนิดนิดหน่อยหน่อยหรือเปล่าเนี่ย สองคนเนี้ย เนี่ยคนละสัก5,000นะ
เดินอย่างกับลอย
โอเคไหมคะ โอเค
กายกับเอาไม่อยู่ค่ะแมวง่ายมาก
สปอนเซอร์ขึ้นมาข้างบนด้วย
ใช่พรุ่งนี้คือเป็นแจกโค้ด
ก็วันนี้ต่อไม่ใช่วันนี้ยังไม่ได้
เอาเลย พี่เปิ้ลอ่ะ ตายนะตอนนี้พี่เปิ้ล พี่เปิ้ล พี่เปิ้ลหนูขอโทษ พี่เปิ้ลพี่เปิ้ลอย่าโกรธหนู พี่เปิ้ลยังอยู่ไหม พี่เปิ้ลขอโทษ อมรอมรมาน้องไปหาคุณครู
กินจัง
อมร
ใช่
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ตอนนี้ดูเหมือนทั้งพี่ชาทั้งพี่มีนายังไม่ได้ออกไปเลยนะคะทุกคน
ขอบคุณครับขอเชิญอมรมาภูเก็ตน้องติ๊กนะครับ
เหมือนจะออกไปแค่
ครับ
MGI
หลังจากอมรเป็นทางที่มากินภูเก็ตแซลมอนคาบาเร่นะครับ แล้วเดี๋ยวหลังจากภูเก็ตแซลมอนคาบาเร่เราขอสื่อสัมภาษณ์น้องแป๊บหนึ่งแป๊บเดียว แป๊บเดียว แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเจอกันคนละครึ่งทางนะ พี่สื่อ สัมภาษณ์สั้นๆแต่เขียนยาวๆ
รู้ป่าวว่าแก้วใบเนี้ยเก็บน้ำแข็งดีมาก น้ำแข็งจากกรุงเทพมายันภูเก็ตไม่ละลาย
แซลมอน
เหลือตั้งครึ่งหนึ่ง
เอางั้นขอแล้วกัน
อ้าวพี่มีนาออกไปแล้วเหรอเขาบอกพี่มีนาออกไปแล้ว
เชิญค่ะเอา ไปเร็วไปเร็ว
เขาบอกพี่มีนาออกไปแล้ว
ตรงไหนอะ
ออกไปทางไหนอะไม่เห็นเลย
โอเคค่ะ
ว้าไปเนี่ยแล้ว
มีนายังไม่ออกมา
ถ้าออกไป
We have a after party no.
เราขอสื่อสัมภาษณ์แป๊บเดียวนะคะนะเพราะว่าข่าวมันจะได้ออกไปเลยนะคะขออนุญา และมิตตี้ลูกโมนะคะ
ใช่ค่ะทุกคนคือเหมือนเขาจะแยกห้องแต่งตัวระหว่าง
ขอบคุณมาก เดี๋ยวระหว่างที่สื่อสัมภาษณ์เราจะขอช่างภาพมา
มาแล้ว
อ่ะเดี๋ยวขอเชิญสื่อเลยครับเดี๋ยวระหว่างนี้พี่ช้างมาตรงนี้ก่อน
ใช่ใช่ชุดนอนเหรอ
มาถ่ายรางวัลพิเศษ รางวัลพิเศษมาลูก รางวัลพิเศษมา
ใช่ใส่ชุดนอน
ก่อนเลยมา ซื้อ
กลับบ้านคือนอนเลย
ชาอะไรอยู่ไหมครับ ชามาชามา
พร้อมนอนสุด
ชาคอสเมติกอยู่หรือเปล่า
เจอพรุ่งนี้จ้าพรุ่งนี้ บ๊ายบายค่ะ
ๆหนูไม่ทราบค่ะว่าไปนอนบ้าน
ไปไม่ถึงแล้วไปไม่ถึงแล้วไปไม่ถึงแล้ว อยู่ข้างหลังใครเนี่ย อยู่ข้างหลังใครเนี่ย
อะไรอะ
เอาเถอะชีวิตอะ
ชีวิตเป็นใจกัน เต่าล่ะ
ขอโทษนะคะ
บ๊ายบายนะ
ไม่ทันว่ะ โอ้ไม่ได้ว่ะยากว่ะ ไปอะไรอ่ะ ตักตาใหญ่ประมวลตักนะคะ
ไหนอ่ะนั้น เข้าไม่ได้แล้ว
เจอกันพรุ่งนี้เจอกันไม่ไหวแล้ว
เจอกันชลบุรี
เฮ้ยพร้อมนอน
เห็นแต่เงาในเนี้ย เห็นป่ะ บ๊ายบาย
พร้อมนอนแล้ว
ถ่ายเห็นป่ะ
ไม่เห็นสะท้อนปะ
ทุกคนเห็นไหมแต่ท้อนเห็นหน้าพี่งานเต็มๆเลย
อุ้ย มันก็เห็นสะท้อนทุกคนไหม
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
หน้าพี่งาน
ไม่เห็นไม่เห็นอันอ๋อเห็นที่ว่า
เห็นทุกคนค่ะ
พักผ่อนเยอะๆนะไม่รู้ได้ยินหรือเปล่าเราเนี่ย เรา
ก็ทำแบบนี้
บ๊ายบาย พรุ่งนี้
เจอกัน
พรุ่งนี้วันนี้ วันนี้
เจอกันพรุ่งนี้
เจอกันพรุ่งนี้นะ
เจอกันพรุ่งนี้
เดี๋ยวเล็บ
เจอกันพรุ่งนี้
เห็นไหมอ่ะ เห็น บ๊ายบาย เออตะคุยเลย
เหมือนแมว
ไปเรา ไปกลับ
ได้เวลาลาทุกคนแล้วค่ะ เจอกันพรุ่งนี้ที่ชลบุรีค่ะ บ๊ายบาย
รอด้วยนะ
เจอกันที่ชลบุรีค่ะพรุ่งนี้ค่ะ ทุกคนหนูไม่รู้นะเมื่อกี้ทุกคนเห็นไหมแต่คิดว่าน่าจะเห็นอยู่ บ๊ายบายนะคะ
ขับรอเครื่องบินด้วยนะ
ได้ค่ะพวกหนูจะไปกันเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าไม่ได้เพราะว่าไปชลบุรีก็
พี่เปา
เอาที่คนขับไหว ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
พี่เอ๋